สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ วันนี้มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ เป็นลูกไม้ใยบวกปักเลื่อมค่ะ ลายมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะนี่ค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นคอปาดนะคะ นี่ค่ะ แต่งลูกไม้นิดนึงนะคะ แขนตรงค่ะ ยาว5ส่วนนะคะ รุ่นนี้จะเป็นทรงเข้ารูปค่ะ เอวระบายนะคะ ระบายซ้ายขวาเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบหรูมากเลย ดูด้านหลังนะคะ ค่ะด้านหลังจะเป็นซิปค่ะรูดขึ้นนะคะ สะดวกในการใส่ค่ะ อันนี้มีซับเต็มตัวนะคะเนื้อลูกไม้นุ่มค่ะ ใส่สบายค่ะ ค่ะเวลาใส่นะคะนี่ค่ะเอวจะระบายค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มาทั้งหมด4สีด้วยกันค่ะ ค่ะมีสีเหลืองทองค่ะ สีชมพูกลีบบัวนะคะ สีขาวค่ะ แล้วก็สีแดงแชมเปญค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ มาทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ ค่ะรุ่นนี้ขายอยู่ 1,590 บาทค่ะ ลด 10% เหลือ 1,430 บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันททับทิมนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube จะมีทั้งแบบเสื้อชุดเดรสนะคะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะวันที่หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอย่าลืมติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ